เมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงรู้เพื่อรวยได้นำเสนอวิธีการทำหอยแมลงภู่ดองและหอยแมลงภู่ปรุงรสไปแล้วนะครับซึ่งก็มีผู้สนใจขอเอกสารการแปรรูปหอยแมลงภู่ดังกล่าวมามากมายเลยแหละครับ ในสัปดาห์นี้เรายังมีเรื่องของการแปรรูปหอยแมลงภู่มานำเสนออีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของข้าวเกรียบหอยแมลงภู่ เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของการทำข้าวเกรียบหอยแมลงภู่ก่อนนะครับเริ่มด้วยแป้งมันสำปะหลังเนื้อหอยแมลงภู่น้ำตาลทรายแป้งข้าวสาลีน้ำปลาเกลือป่นน้ำร้อนพริกไทยป่นกระเทียมสับละเอียดครับ วิธีการทำข้าวเกรียบหอยแมลงภู่ก็เริ่มจากการนำแป้งมันสำปะหลังเติมน้ำร้อนเล็กน้อยนวดกันจนเป็นก้อนเหนียวเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็ให้ใส่เนื้อหอยที่เรานำไปบดละเอียดแล้วเกลือน้ำตาลและกระเทียมเติมน้ำร้อนเล็กน้อยครับแล้วก็นวดให้เข้ากันแล้วจึงเติมส่วนผสมที่เหลือลงไปแล้วก็นวดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นก็ปั้นให้ขึ้นรูปเป็นแท่งกลมครับ นำไปนึ่งจนสุกจากนั้นผึ่งให้เย็นนำเข้าตู้เย็นหนึ่งคืนแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วตากให้แห้ง จากนั้นก็เก็บไว้ในภาชนะที่ปิดสนิทครับ เวลาจะรับประทานก็ให้นำมาทอดเพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ข้าวเกรียบหอยแมลงภู่ไว้รับประทานเป็นอาหารว่างได้อีกจานหนึ่งซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเช่นกันครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอก
ถ้าท่านผู้ชมสนใจที่จะเขียนจดหมายติดต่อเข้ามายังรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอเอกสารหรือว่าคำแนะนำจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามารถเขียนเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สามารถตอบคำถามประจำรายการได้ถูกต้อง ทางรายการจะจัดส่งของรางวัลไปให้ที่บ้านนะคะ อาจจะช้าสักนิดหน่อย เนื่องจากมีจดหมายเขียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่รับรองได้ว่าถึงมือท่านผู้ชมแน่นอนค่ะ
ครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับ พบกับอาจารย์จิตโสพินและผมได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี แห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นนทรีกำลังแรกปลีไม้ได้สีจะเขียวงามตา อยู่ชั่วนาตาปี สีไม่มีโรยรา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา ชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวี นนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีและเกษตรทุกคน เขียวขจีและเกษตรทุกคน นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบปลายกลีบดอกไม้ก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชย